To Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
เฮ้ยมัน frame rate กูร่วงยบยาบเลยวะเนี่ย
These chains cannot keep me down.
เดี๋ยววะ กูให้นำก่อนเลยวันเดียวกูเฮ้ยเอาให้จริงไว้เพื่อนเอาให้จริงเอาให้จริงไอ้สัตว์
My wings grant my
Retreat!
thy hope.
ไม่สองอลิเตอร์มาแท็กกูอะ โอ้โหย้อนมา เหี้ยชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยเลเตอร์ มากันหมดเลยอะ ไอสัตว์ฟอเรนเมื่อกี้เพิ่งเจอมา ไม่ตายสักคนเอาอะไรไปตาย เนี่ยกูเล่นแลเล่นตูเล่นลิเลน่าเพราะว่า ฟ้ากูจะได้อยู่แล้ว เฮ้ยแม่งไม่ตายอ่ะ
An ally has been defeated.
ป่ากูตายเลย ต้องแรกอ่ะเออ
You have defeated an enemy.
โอ้เจ็บว่ะ โอ้ป่ากูตาย ไม่เอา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 
Those who are high above
ทอนแบบของไอดินนะ
do not hear the cry of the men.
ทอนจะโดน report ไอ้สัตว์ ทำไมมันกระตุกวะ
I will finish what I started.
เลสเตอร์เอาทอนกู อะไรคือดีวะ ไปกลางดีกว่า
Beware of the brush!
พาเดินกูแต่แรกก็จบแล้ว
Cannot keep me down.
<laughs> หมดอลงล่างข้างล่างมึงระวังไอ้สัตว์ นะเร็วสี่แล้วมา พร้อมเล่นแล้วมา
The wind cometh! My wings grant my
โอ้ยอน อเลเตอร์
thy
โอ้โห โอ้โหชีวิต โอ้ชีวิต เฮ้ย จอนเหี้ย โอ้ชีวิตไอ้สัตว์ โดนทุกอย่างแล้ว ตัดเลือดก่อนเลยฮะโมทอส
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
ต้องตายแล้ว เฮ้ย
Tower has been destroyed.
พอน้อยตายน้อยตายเออ รับอยู่รับอยู่รับอยู่สวย
An enemy has been defeated.
ร่างแตกเลยวะ
An enemy has been defeated.
The wind cometh!
14 วิอันติ มี
Ultimate is not ready.
มีบินตั้งแต่แรกกูเข้าไปแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
ยับ ยับแม่ยับ
The wind cometh!
ไม่แบ่งตังค์ให้กูเลยอะ
These chains cannot keep me down.
เฮ้ยมึงพวกมึงจะแดก
My wings grant my people and I hope.
กลางกูอีกนานไหมเนี่ย
The wind is at my command!
โอ้ยกอดยังไม่อยากใช้อันตีอ่ะ โอ้ยยอน
I will finish what I start.
หน้าตายจัง โอ้โห โอ้โหเฮ้ยทีกูโดนอันตีไม่แรงมาก ต้องได้แล้วนั่นน่ะ3 ตัวตรงนั้นเก็บหมดอะครับ
Double kill.
ก็มาดิครับ ฟอเรโน่อย่าเห็นกูนะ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 อย่านะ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 
An ally has been defeated.
8 วิมีบิน
Ultimate is not ready.
Those who are high above.
จนจัดทอนบอก ก็ดูมึงเล่นดิไม่จนนะแปลก เมียนตีนะเมียนตีนะพร้อมเล่นนะไม่
No mountains are too high to climb.
เจอโมทอส
The wind is at my
ตายนะ เฮ้ย
An enemy
เฮ้ยมันไม่ตาย
defeated.
ลิงตายแทนยอนว่ะ
Bloodbath.
เย้ย ต้องมีคนมาการให้กูอ่ะกันกลางกูคนหนึ่งดิ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยกันกลางก่อนฮัลโหลถอนอย่าเพิ่งเอามังกร กลางแตก
The wind cometh!
ไอ้เหี้ยมังกรสำคัญกว่าป้อมอีกอะเนี่ย โคตรสุดอะ
My wings grant my people
ขอไว้กันบัฟเนี่ย ตอนใช้บัฟใช้บัวไม่ใช้โอเค
Is at my command!
เอาป้อมอย่างนี้ดีกว่า ถอยมาเฮลิคเตอร์
Retreat! Retreat!
An ally has been defeated.
เฮ้ยตัวที่เราเข้าไปกันเอาถอน
These chains cannot keep me down.
อะไรเนี่ย กลับบ้านดีครับอยู่ทำไม บูสติ๊กก่อนก็ได้
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
เฮ้ยได้แล้วน่ะ
An enemy has been defeated.
ไปบนก็ได้วะกูอะ
An ally has been defeated.
มันจับไปยังวะ
No mountains are too high.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่ตายปะโถ เฮ้ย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 กูตายเนี่ย
Is at my command!
โอ้ยเฮ้ยสวยลิงสวยลิงสวยได้อยู่สวย
An enemy has been defeated.
โอ้ชัดดาวเลย กลางได้นะไม่ได้คีบเลือดหมด โอ้ยเสียดายว่ะ ทำไมป่ากูจนอย่างวะเนี่ย เหี้ยป่ากับเมจเงินห่างกันเกือบครึ่งอะ ได้ไหมเนี่ย
Grandpa,
ไม่ได้วะ
Gorya.
วาลิเตอร์เคลียร์กลางไว้ มาอากนี่ มงกุฎ มาเจอกูแน่ แต่ป้อมบนนะเนี่ย
I will finish what I started.
ฟอร์เรนมา โอ้ยโอ้ย
An ally has been defeated.
บินไม่ขึ้นด้วยจ้า
An ally has been defeated.
ถอยออกมาลิงมา
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวเสียกลางเลย
Your tower has been an enemy has been defeated.
เฮ้ยสากันตั้งนาน
My wings grant my people.
An ally has been defeated.
โอ้ยไม่ตาย ทอนป่ามันตกเมตาไปแล้วอ่ะมันต้องรอเลทแบบโคตรพ่อโคตรแม่เลทอะคล้ายๆไบโออ่ะ
Your tower has been destroyed.
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
ดึงลิงมาให้ได้ปะ
You have defeated an enemy.
ลิงไม่มีตายเกิดหรอเอาอะไรมาวะ รีอันติ อันติมีนะมีอันตินะ โอ้ยเฮียตัวนี้ไม่ไหววะ ล้างแล้ว ย้อนแตก
Enemy has been defeated.
จะไล่ไหนจะไล่ตัวไหนจะไล่ตัวไหนบอกมาฟอเรนฟอเรนฟอเรนสวย เฮ้ยเกาะเฮียอะไรวะน่ะเต็มเลยเฮ้ยเกาะอะไรอะ ล็อกชิวโอ้โห ถอน เฮ้ยลิงดูดสวยลิงดูดสวยสลิมสวยสลิมฟรีอยู่ เรียบร้อยแตก
An enemy has been defeated.
double kill ทำไมทีมกูกากจังวะ ไม่ทีมกูกากจังวะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ป่ากูเงิน 6,100
Your tower has been destroyed.
กูรู้ว่ามึงต้องอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์
An enemy.
เอ้าอยู่โดนด่าวะเนี่ยเหี้ยยิ่งจนๆอยู่
No mountains are too high to climb.
แบกเต็มที่เลยพวกมึงทำกันไม่ได้กูก็ทำอะไรไม่ได้ โคตรแบกก็ธรรมดาครับ
An ally has been defeated.
ว้าย เหี้ยขยันแจกกันเกิน
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
รอดักจะไปลากออกมาทำไมวะเนี่ย ไม่มา
The wind
น่าจะคลอง
On my way.
My wings grant my people and I hope.
กูว่าแล้ว ต้องรอจังหวะให้แก๊กดึงเข้ามาสวยๆอ่ะ
Beware of the brush.
These chains
โอ้ยฟาร์มขนาดนี้ตังยังไม่นำกูเลยอะ
cannot.
Enemy bloodbath.
เหี้ยแล้วโอ้มัวแต่ดู ยังไม่ได้ดูเลยว่าลิงมา
Your tower has been destroyed.
I will finish.
โอ้ไม่
An ally has been defeated.
มีที่ให้เข้าเลยวะ โอ้ยเยี่ยไม่ทัน เรียบร้อยไม่ได้ดาวแล้วกูตาย3แล้ว จบ
You have been defeated.
GGWVP
Beware of the brush.
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อย ไม่เต็มที่แล้ว ได้แค่นี้แหละ ขอดาวพิเศษได้ไหมเนี่ย เต็มที่แล้วนะเจม เยี่ยม yeah very good
Fight for a brighter tomorrow.
นี่มันต้องจังสี่